เมนูวันนี้แกงเปรอะหน่อไม้จ้า หรือว่าแกงหน่อไม้บ้านเฮานั่นล่ะจ้า อันดับแรกใส่ข้าวเบือลงไป ข้าวเบือคืออะไร ข้าวเบือก็คือข้าวสารแช่น้ำ เอามาตำตำตำใส่พริกจ้า แล้วก็คนใส่น้ำยะนางจ้า น้ำใบยะนางก็บ่มีใบจ้า มีแต่น้ำที่เขาคั้นสำเร็จมาแล้ว ใจจริงอิ๋วก็อยากได้ที่เป็นใบมาคั้นเองนะจ้า พอใส่ลงไปแล้วก็คนคนคนแบบนี้ให้ข้าวเบือละลาย แล้วก็ใส่หนังเค็มหนังจี่เข้าไปนะจ้าที่แม่ให้มา แล้วก็ใส่เนื้อไปนิดนึงจ้าเพื่อความนัว แล้วก็คน แล้วก็ใส่เห็ดบดตามลงไปเลยจ้า ใส่เห็ดบด เห็ดบดกะเฒ่าส่ำกันพอปานกันกับคนจ้าพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ แล้วก็ปูนาที่เราแช่ฟรีซไว้พี่น้อง ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันจ้า พอเรารู้สึกว่าน้ำมันน้อยเกินไป เราก็จะมาใส่น้ำเพิ่มจ้า ใส่น้ำเปล่าลงไปจ้า แล้วแต่ความชอบน้อยชอบหลายเนาะจ้า ใส่ลงไปแล้วก็คนอีกเที่ยแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้จ้า รอหม้อเดือด ไวเหมือนโกหกเลยพี่น้อง เดือดแล้วก็มาเปิดฝาหม้อ เปิดพระอบพบนางโมลาเนาะจ้า เราก็จะมาปรุงกันเลย อันดับแรกเกลือ แล้วก็ตามด้วยผงวิเศษ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวจ้า ที่แม่ซื้อให้จากบ้านตั้งแต่ปีใหม่พู้นจ้า แซ่บหลาย แล้วก็คนให้เข้ากัน น้ำปลาบ่ใส่เด้อจ้า จะซิมรสเบิ่งก่อน ซิมรอบแรกรอบสองเข้าไปก็โอเคเยี่ยมเพิ่นว่า แซ่บหลายแซ่บเลยล่ะจ้า แล้วก็รอให้เดือดอีกรอบใส่ผักขั้นตอนสุดท้าย มีใบแมงลัก ชะอม แล้วก็ผักกะแยงจ้า แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปเลย คนให้ผักสุกผักพอสลดก็พอเนาะจ้า แบบว่าสุกหลายก็บ่แซ่บ อื้อ เฮ็ดอั่วตั่วเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง คนไปคนมาคนไปคนมา ให้ผักสุกพอดีชิมอีกรอบจ้า แซ่บเสย มาเด้อจ้ากินด้วยกัน เมนูนี้แบบว่าถ้ากินอยู่บ้านนี่ก็จะแซ่บ อันนี้เป็นหน่อไม้ถุงเนาะจ้า อยากกินหน่อไม้สดก็หาซื้อยากพี่น้อง หน่อไม้สดแถวนี้ก็มีแต่หน่อไม้เป็นหน่อไม้ใหญ่ๆ หน่อไม้เลี้ยงเขานั่นจ้า อยากกินหน่อไม้ธรรมชาติก็คงสิบ่ได้กินดอกจ้า ถ้าบ่กลับบ้าน ขนาดกลับบ้านยังบ่ได้กินจ้าแม่ ถ้าแม่ยังไปซื้อหน่อไม้เลี้ยงเขามาให้กินเนาะจ้า หน่อไม้ตามธรรมชาติก็หายากนะจ๊ะทุกวันนี้
เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า
สรุปแล้วก็ไม่ได้ใส่ปลาช่อนนะจ๊ะเพราะว่าเครื่องเฮามันหลายแล้ว อิ๋วก็เลยคิดว่าเอาปลาช่อนไว้ทำเมนูอื่นดีกว่า ใส่ไปมันก็สิหลายโพดเนาะจ้ะพี่น้อง ทั้งอีกระปูทั้งหนังเค็มที่แม่จี่แล้วก็แช่น้ำไว้ให้แบบหอมๆเลยจ้า มาเด้อจ้ากินด้วยกันแซ่บหลาย